ครับเพื่อนๆทีมงานเทรเวนติวันมลเนททุกท่านสำหรับวิดีโอชุดนี้ทางทีมงานก็ได้จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับแผนการจ่ายผลตอบแทนของ GDI และจุดเด่นที่สำคัญของ GDI อย่างที่เราทราบกันนี้นะครับว่า GDI คือพาร์ทเนอร์หลักในการทำธุรกิจกับ21 m i l l ติ n ั a มิเเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับธุรกิจที่เราทำกันครับโดยแผนการจ่ายผลตอบแทนของ GDI นั้นก็นับเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ถ่องแท้ และก่อนอื่นเลยเรามาทําความเข้าใจกันสักเล็กน้อยก่อนกันแล้วกันการสร้างรายได้จาก GDI นั้นถือเป็นช่องทางการสร้างรายได้แบบ Affiliate Program ไม่ใช่การล่าหัวคิวกินหัวคิวหรือแชร์ลูกโซ่อย่างที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใดนะครับเพราะ Affiliate Program นั้นเป็นโมเดลที่มีรูปแบบที่ชัดเจนอยู่แล้วซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับและสิ่งที่เราต้องรู้อย่างก็คือ GDI จะให้สิทธิ์ในการเป็น Affiliate เฉพาะสมาชิก ที่สมัครเข้ามาใช้งานโดเมนของ GDI เท่านั้นหากสมัครเข้ามาเฉยๆไม่ได้ใช้งานโดเมนก็หมดสิทธิ์ในการทำไรายได้กับ GDI ครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเจ้า a f f i l i a t e โปรแกรมมันคืออะไรผมต้องบอกก่อนเลยว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ธุรกิจทั่วโลกใช้กันเลยทีเดียวรูปแบบและที่มาของไรายได้แบบ a f f i l i a t e โปรแกรมนั้นเป็นแบบนี้ครับเริ่มต้นด้วยสินค้าหรือบริการที่เรียกว่า Product นั่นเอง แหล่งที่มาของรายได้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับระหว่างเงินกับสินค้าหรือเงินกับบริการเพราะฉะนั้นเจ้าตัว p r o d u ั t ์จึงมักเป็นจุดเริ่มต้นของแหล่งที่มาของรายได้ครับปกติแล้วเจ้าของ p r o d u ั t ์ต่างๆก็จะขายสินค้าเองซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับแต่เจ้าของ p r o d u ั t ์ที่เขามองกไกลเนี่ยเขาก็จะไม่เก็บไรายได้ไว้คนเดียวครับแต่จะแบ่งปันไรายได้ให้กับคนอื่นด้วยด้วยเหตุผลที่ว่ายิ่งแบ่งปันธุรกิจของเขาก็ยิ่งโตเพราะฉะนั้น โปรดักบนอินเทอร์เน็ตโดยส่วนใหญ่แล้วจึงมีการเปิด f f i l i a t e โปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้นักการตลาดอิสระเข้ามาเป็นตัวแทนในการโปรโมทส,สินค้าให้ครับ mm hmm. เมื่อ f f i เ i a t e เข้ามาเป็นสมาชิกและนำโปรดักต์ไปทำการตลาดให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องย้ำนะครับว่าทำการตลาดให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายคือการนำสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้วไปวางตรงหน้าเขาไม่ใช่นำสิ่งที่เขาไม่ต้องการไปยัดเยียดให้กับเขา และเมื่อเราทําการตลาดอย่างถูกต้องกลุ่มเป้าหมายก็จะซื้อสินค้าผ่านการแนะนําจากเราและทางเจ้าของโปรดักต์เองก็จะทําการตรวจสอบแล้วก็แบ่งส่วนแบ่งให้กับเราที่เรียกว่าคอมมิชชั่นครับนี่คือโมเดลทําเงินง่ายๆที่เรียกว่า a i l r a t e Program ครับที่มันง่ายเนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องผลิตสินค้าเองไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้าไม่ต้องจัดการเรื่องออเดอร์ไม่ต้องดูแลเรื่องบินต่างๆเราเพียงแค่ทำการตลาดเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ผู้คนมากมายจึงสามารถทำเงินอย่างมหาศาลได้อย่างง่ายดายจาก a f f i l i a t e โปรแกรมครับสำหรับ GDI เองก็นับเป็น a f f i l i a t e โปรแกรมเช่นกันสินค้าและบริการของ GDI ก็คือโดเมนแบบแพ็กเกจโดยตัวเด่นๆของ GDI เลยก็คือ domain.ws ในราคา10เหรียญต่อเดือนเหตุผลที่ GDI ชูตัว .ws เป็นหลักนั้นเพราะว่า GDI เป็นเจ้าของโดเมน .ws ทั่วโลกอย่างเป็นทางการเลยนะครับ โมเดลการทำเงินของ GDI ก็จะคล้ายๆกับ a อดเวร์สโปรแกรมปกติทั่วไปเลยครับและ GDI ก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับเรา10%จากทุกบินที่เกิดขึ้นสมมติว่าคุณสามารถทำการตลาดและมีกลุ่มเป้าหมายมาใช้งานโดเมนของ GDI ซึ่งผมจะเรียกว่าน a คุณก็จะรับไรายได้1เหรียญก็คือ10%จาก10เหรียญและหากในเดือนหน้าน a ยําทำการต่ออายุโดเมนกับ GDI อีก10เหรียญคุณก็จะยังได้รับไรายได้ตรงนั้นอยู่ แบบนี้ไปตลอดจนกว่านายเอจะยกเลิกไปครับเห็นไหมครับทําครั้งเดียวกินยาวเลยทีเดียวเชียวนอกจากนี้เพื่อนๆยังจำได้ใช่ไหมครับว่า GDI จะให้สิทธิ์ในการเป็น f อฟ i a t e เฉพาะสมาชิกที่สมัครเข้ามาและใช้งานโดเมนของ GDI เท่านั้นด้วยเหตุนี้แล้วในบางครั้งเราจึงไม่จำเป็นต้องโปรโมทเฉพาะตัวสินค้าเพียงอย่างเดียวเพราะเราสามารถทำการตลาดกับกลุ่มเป้าหมายที่สนใจในการสร้างรายได้ได้ด้วย วิธีการก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับโดยเน้นไปที่การทําการตลาดกับกลุ่มคนที่กําลังมองหาโอกาสในการทําเงินและให้เขาเข้ามาร่วมธุรกิจผ่านการแนะนําจากเราเมื่อเขาเข้ามาเขาก็ต้องใช้งานโดเมนอยู่แล้วถูกไหมครับเราก็จะได้รับคอมมิชชั่นด้วยนั่นเองและนี่เองคือรูปแบบการทําธุรกิจในแบบฉบับของ21ีิวมิเลเนียครับสาเหตุที่เราโฟกัสไปที่การทําการตลาดกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น คนที่สนใจและมองหาโอกาสในการทําเงินก็เป็นเพราะว่า GDI เองมีการจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบของ Five Level u n i l e v e l Compensation ด้วยซึ่งจากที่เราเห็นไปเมื่อกี้จะเห็นว่ามันจะมีการจ่ายผลตอบแทนเพียงชั้นเดียวถูกไหมครับหากเราต้องการทําเงินให้ได้เยอะเราก็ต้องทําเองคนเดียวทั้งหมดแต่ GDI เล็งเห็นถึงความสําคัญในการทําธุรกิจที่จะใช้พลังแห่งการทวีคูณจึงได้นําการจ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้นเข้ามาด้วย และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทําไมทเวนตีย์วันเ e นถึงได้ยึดแนวทางการทําธุรกิจในรูปแบบนี้เพราะเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้และคุณทําการตลาดออกไปมีทีมงานที่คุณแนะนําตรงเกิดขึ้นอาจจะสัก5ท่านตรงนี้เราจะเรียกว่า direct referral หรือคนที่คุณแนะนําโดยตรงตรงนี้เราจะเรียกว่า downline level 1ครับและเมื่อ5ท่านนี้เข้ามาเพราะต้องการสร้างธุรกิจเขาก็จะทําเหมือนกับคุณสร้างธุรกิจเหมือนกับคุณ โดยการทำการตลาดออกไปก็จะเกิดเป็นดาวไลน์เลเวล2โดยทุกคนก็อาจจะทำได้เหมือนคุณเช่นกันคือคนละ5ท่านในเลเวล2นี้คุณก็จะมีทีมงานเพิ่มขึ้นมาอีก25ท่านเอาล่ะดูตรงนี้ให้ดีนะครับ GDI บอกว่าทุกบินที่คุณทำได้คุณจะได้รับส่วนแบ่ง10%และ GDI ก็บอกเพิ่มอีกว่าไม่เพียงแต่บินที่คุณทำได้โดยตรงเท่านั้น แต่หากทีมงานของคุณสามารถทำได้คุณก็จะได้รับส่วนแบ่ง10%จากตรงนั้นด้วยเช่นกันอา้าวแบบนี้ก็มันสิครับเพราะว่าถ้าคุณมีทีมงานติดตัวเพียงแค่5ท่านที่คุณแนะนำตรงคุณก็จะมีะไรายได้โดยประมาณ5เหรียญถูกไหมครับแต่หากทั้ง5ท่านนั้นทำได้เหมือนกับคุณเด็ดๆเลยคุณก็จะมีะไรายได้เพิ่มขึ้นอีก25เหรียญโดยที่คุณไม่ต้องทำเองทั้งหมด เห็นไหมครับนี่คือความพิเศษและจุดเด่นของ GDI และ GDI ก็จ่ายผลตอบแทนแบบนี้ถึง5ชั้นด้วยกันคุณลองคำนวณดูครับถ้าคุณสามารถทำเรื่องง่ายๆเพียงแค่แนะนำตรงให้ได้5ท่านเหมือนกับคุณมันจะทวีคูณไปขนาดไหนคุณจะเห็นว่าในชั้นที่5จะมีทีมงานเกิดขึ้นถึง3,125ท่านและรวมทั้ง5ชั้นมันจะเท่ากับ3 9 0 5ท่านเลยทีเดียว แน่นอนว่ารายได้ขั้นต,ต่ำของคุณก็คือ3,905ดอลลาร์ 3, หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ1 3 0 0 0 0 0กว่าบาทเลยนะครับไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยมันจะดีแค่ไหนครับถ้าคุณออกแรงเพียงแค่10%แต่กลับได้มาถึง50%คุ้มใช่ไหมล่ะครับนี่คือวิสัยทัศน์และความยอดเยี่ยมของ GDI ที่ทำให้เราไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตแต่ให้เราทำงานเพียงแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต เพื่อมีรายได้ไว้ใช้ตลอดชีวิตผมว่านี่มันคือเป้าหมายของเราทุกคนเลยนะครับเอาล่ะยังไม่หมดเท่านี้ครับเพราะว่าการจ่ายผลตอบแทนของ GDI มีถึง8ช่องทางด้วยกันโดยช่องทางแรกเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนั่นคือไฟ e ์เลเวลยูน l ล v เวลคอมเพนเซชันและยังมีอีก7ช่องทางที่เพื่อนๆต้องรู้เพราะมันจะเป็นส่วนเติมเต็มให้คุณสามารถทำรายได้อันมหาศาลกับ GDI ได้อย่างมั่นคงมาเริ่มกันเลยครับ ช่องทางถัดจากนี้นับว่าเป็นโบนัสหรือช่องทางไรายได้เสริมที่เพิ่มเติมจากช่องทางไรายได้หลักของเราโดยโบนัสตัวแรกที่เราจะทําความรู้จักกันและผมคิดว่าทุกท่านคงได้ผ่านหูพันตากันมาบ้างแล้วก็คือ learning bonus ครับสำหรับ learning bonus นั้นจะเป็นการที่ให้เราทำแบบทดสอบจำนวน7ข้อถ้าเราทำผ่านทั้งหมดก็จะมีโบนัสพิเศษให้ทันที25เหรียญโบนัสนี้จ่ายแยกจ,าก,จากแผ่รายได้พื้นฐานนะครับ จำกันได้ใช่ไหมครับว่าแผนรายได้พื้นฐานก็คือในข้อหนึ่งนั่นเองใน Learning b o n บนันั้นชื่อก็ตามนี้เลยครับตรงตัวเลยเป็นโบนัสที่ให้เราทำแบบทดสอบเพื่อการเรียนรู้สำหรับมือใหม่โดยมีตั้งแต่การตั้งค่าการรับเงินจ่ายเงินการสร้างอีเมลและสร้างเว็บไซต์เบื้องต้นไปจนถึงทดลองใช้ระบบอินไวท์และสุดท้ายคือการทำงานพื้นฐานให้ผ่านก็คือการมีแอเฟรชใหม่ที่เข้าร่วมธุร,รกิจผ่านการแนะนำจากเราและเขาต้องตัดเงินผ่านเมืเ่อครบ7วันด้วยนะครับ เมื่อสําเร็จเราก็จะได้รับโบนัส25เหรียญครับสําหรับโบนัสก้อนนี้ก็ทําได้เฉพาะคนใหม่ๆเท่านั้นนะครับและสามารถได้รับแค่ครั้งเดียวนั่นคือเมื่อทาผ่านไปแล้วก็จบครับสําหรับอันนี้ในโบนัสนี้ก็มีระยะเวลาให้ทําประมาณ8สัปดาห์หรือ2เดือนหลังจากที่เราสมัครเข้ามาเพื่อนๆอาจเห็นว่าโบนัสข้อนี้ได้เงินน้อยจังไม่ทําได้ไหมคําตอบก็คือ ทำดีกว่าครับเพราะถึงมันจะน้อยแต่เจ้าตัว Learning Bonus นี้คือหนึ่งในส่วนผสมสำคัญของโบนัสอีกตัวที่ชื่อว่า p u p l i t i t n o o n u สครับโดยโบนัส p l i c a t i o n ก็คือการที่เราช่วยเหลือให้ทีมงานที่เราแนะนำตรงสามารถพิชิต Learning b o บ u s ได้ครบ10ท่านเราก็จะได้รับโบนัสมากถึง250เหรียญกันเลยทีเดียวแถมเจ้าโบนัสตัวนี้ไม่มีระยะเวลากาหนดด้วยนะครับใช้เวลาปีนึงกว่าจะครบ10ก็ทาได้ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ทําให้ครบเร็วๆจะดีกว่านะครับเพราะว่าโบนัสชิ้นนี้ทําได้ไม่จํากัดครับเราช่วยให้ครบ10ก็รับ250เหรียญช่วยได้ครบ20ก็รับ500เหรียญทําได้ไม่จํากัดเลยครับเจ้า duplication bonus นับเป็นโบนัสที่ผมชอบมากเพราะมันจะช่วยให้เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและองค์กรของเราก็จะเติบโตอย่างมั่นคงโดยทาง GDI เองก็มีแรงจูงใจที่สําคัญคือ โบนัสจำนวน250เหรียญซึ่งเป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยมทีเดียวครับและสุดท้ายครับเคล็ดลับก็คือความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการทำเรียนนิ่งโบนัสยังไงล่ะครับเพราะเราจะได้รับโบนัสตรงนี้ก็ต้องช่วยทีมงานทำเรียนนิ่งโบนัสผ่านได้นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับเอาแค่โบนัสสตัวที่ผ่านมานี้ก็ทําให้เราสามารถรับรายได้อมหาศาลกับ GD ได้แล้วแถมยังได้รับแบบไม่จํากัดอีกด้วยแต่ว่ายังไม่หมดครับยังไม่หมด GDI ยังมีโบนัสอีก1ชิ้นที่เป็นตัวช่วยสำหรับคนใหม่และสนับสนุนให้เราทำงานกันเป็นทีมอีกด้วยนั่นก็คือ GDI ทีมโบนัสครับสำหรับ GDI ทีมโบนัสนั้นเงื่อนไขก็ง่ายมากครับหลังจากที่เ,เพื่อนๆขอเข้าร่วมทีมโบนัสไปแล้วทาง GDI ก็จะบอกว่าคุณจะได้รับส่วนแบ่งก็ต่อเมื่อคุณสามารถทำผลงานได้การทำผลงานในที่นี้ก็คือการมี A f f i l i a t e ใหม่เข้ามาร่วมธุรกิจผ่านการแนะนำจากคุณ แล้วเขาตัดเงินผ่านด้วยหรือ Active นั่นเองครับคุณถึงจะได้สิทธิ์ในการรับส่วนแบ่งตรงนี้และที่สำคัญก็คือไม่ว่าคุณจะทำได้น้อยหรือทำได้มากในทีมโบนัสคุณก็จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากันหมดครับยกตัวอย่างเช่นในทีมมีสมาชิกอยู่20คนแล้วก็ทั้ง20คนนี้สามารถทำผลงานได้ทุกคนเลยคนละหนึ่งไซจะเท่ากับว่าในทีมมีไซอัพรวม20ถูกไหมครับแต่ในทีมโบนัสเขาบอกไว้ว่า ต้องมีขั้นต่ำที่25ไซอัพอ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับทีมถึงจะได้รับโบนัส250เหรียญสมมติ20คนในทีมทำได้คนละ1แต่มีอยู่1คนเนี่ยสามารถทำได้5มันก็จะรวมเป็น25ไซอัพถูกไหมครับเมื่อผลงานรวมของทีมเป็น25ไซอัพทีมก็จะได้รับโบนัส250เหรียญและเมื่อสิ้นเดือนเนี่ยทาง GDI ก็จะเอาไอ้250เหรียญเนี่ยแหละครับมาแบ่งเท่าๆก,กันให้กับทุกคนที่สามารถทำผลงานได้ย้ำนะครับ แบ่งเท่ากันให้กับทุกคนที่สามารถทำํำผลงานได้ก็ถ้าเกิดเป็นตามเงื่อนไขเมื่อกี้นะครับ20ท่านทําได้คนละหหมดเลยนะครับแล้วก็ได้รับ250เหรียญทีมรวมทุกคนเนี่ยก็จะได้รับไรายได้ประมาณ12.5ดอลลาร์ถูกไหมครับอันนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันน้อยนะครับเพราะนี่แค่ตัวเลขสมมุติครับเอาจริงๆทีมทเวนตี้วันบิลเสามารถขึ้นรับ,บโบนัสร,รวมได้สูงสุดถึง3,000เหรียญเป็นอย่างต่ําทุกๆเดือนเลยทีเดียว โดยเมื่อเอามาหารกันแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้คนละประมาณ30-50ถึงเหรียญประมาณนี้นะครับเป็นไงครับแฟร์ดีไหมครับทุกคนได้เท่ากันหมดไม่มีการบอกว่าใครได้มากได้น้อยที่เขามีโบนัสต,ตัวนี้ขึ้นมาให้ก็เพื่อให้คนเก่าๆช่วยประคับประคองคนใหม่อย่างไงล่ะครับคนเก่าๆเ,เองเนี่ยอาจจะทําได้เยอะแล้วต่อเดือนแต่คนใหม่เนี่ยเข้ามายังไม่มีไรายได้การผลักดันให้เขาเข้าสู่ทีโมนัสและสามารถสร้างผลงานได้อย่างน้อย1นึ่งไซอัพเนี่ย ก็สามารถที่ทําให้เขามีกําไรทุกๆเดือนได้แล้วเขาก็มีแรงจูงใจที่จะทําต่อถูกไหมครับนับว่าเป็นการคิดแล้วก็ออกแบบที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยของ GDI นะครับแล้วก็ถัดมาครับอ่าอันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนครับเพราะมันคือ Weekly Superstar Bonus หรือไอโบนัส100เหรียญนะครับที่เราเรียกกันจนติดปากแล้วนะครับโบนัสชิ้นนี้ GDI บอกไว้ว่า หากคุณสามารถมีทีมงานที่คุณแนะนำตรงเกิดขึ้นมากกว่า5ท่านภายในรอบ1สัปดาห์ซึ่งเขาจะนับจากวันจันทร์ถึงวันจันทร์นะครับคุณก็จะได้รับ100เหรียญแถมไปเลยเป็นโบนัสสมมติว่าในสัปดาห์นี้นะครับคุณสามารถทำการตลาดและมี a f f i l i a t e ใหม่ได้5ท่านชื่อของคุณก็จะไปขึ้นตรงนี้ครับนี่จะไปขึ้นตรง l e a d e r b o a r d โดยโบนัสท,ที่คุณจะได้รับก็คือ100เหรียญอ่าเพื่อนเเห็นตรงตัวเลขไหมครับ ตารางอันที่2ที่เขียนว่า New s i n n ั p ถ้า5ท่านขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับ100เหรียญเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดทำได้10 Sign Up ก็จะเป็น200เหรียญเห็นไหมครับทุกๆ5 Sign Up จะได้100เหรียญแต่ว่าการที่ชื่อมาขึ้นตรงนี้ตรง weekly potential leaderboard เนี่ยมันยังไม่เท่ากับว่าเราได้รับโบนัสแล้วนะครับเราต้องมีการ c o n f i r มอีกหรือว่าทำให้ Sign up ที่เราสปอนเซอร์มานะครับทำการ active นั่นเอง แล้วก็เมื่อเขาแอคทีฟตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยชื่อของเราก็จะไปขึ้นใน weekly confirm leaderboard นะครับเพตอนนั้นจำนวนมันจะไม่เท่ากันผมสมมุติง่ายๆนะครับท่านเพื่อนสามารถที่ในสัปดาห์นี้เพื่อนๆสามารถที่จะมี New Sign Up 5ท่านแล้วสมมุตินะทั้ง5ท่านนั้นคอนเฟิร์มหมดเลยเรียกได้ว่าแอคทีฟหมดเลยเราก็จะได้รับ100เหรียญชัวๆครับชื่อของเราก็จะไปขึ้นใน confirm leaderboard นะครับแต่ถ้าเกิดเข้ามาเรามี New Sign นิวไซ g อัพท่านขึ้น พ o เทนเชียแล้วแต่ทั้ง10ท่านเนี้ยตัดเงินแค่4อย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่ได้วิก k l y โบนัสนะครับตรงนี้ทำความเข้าใจนะครับเราจะได้ก็ต่อเมื่อมันขึ้นตรง Confirm ์ e a d e เ b อร์บแล้วเท่านั้นโอเคนะอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปครับไอตั้งแต่ l e ARNING b o n u บ Duplication b o n u ั Team b o n u สแล้วก็รวมมาถึงวิก k l y โบนัสเนี่ยเมื่อเราสามารถทำได้เราได้รับโบนัสแล้วไอ้โบนัสตรงนี้ครับก็จะไปรวมอยู่ในตารางคอมมิชชั่นของเรา นะครับทุกๆโบนัสเลยเมื่อเราสามารถคอนเฟิร์มได้แล้วเนี่ยมันก็จะไปรวมอยู่ในตารางคอมมิชชั่นแล้วก็ถูกจ่ายออกพร้อมคอมมิชชั่นของเรานะครับแต่ว่ามีเพียงวิคลีโบนัสชิ้นเดียวเท่านั้นครับที่เราสามารถเลือกได้ถ้าเราเป็นเบสิกเมมเบอร์เนี่ยเป็นสมาชิกแบบเบสิกเนี่ยเราก็จะเลือกไม่ได้นะครับนั่นก็คือวิคลีโบนัสของเราเนี่ยก็จะถูกจ่ายเข้าตารางคอมมิชชั่นปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเรามีการอัปเกรดตัวเองเป็นพรีเมี่ยมเมมเบอร์เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ GDI เนี่ยจ่ายออกทันทีหรือเปล่า นะครับยกตัวอย่างเช่นในสัปดาห์นี้เพื่อนเพื่อนคอนเฟิร์มแล้วได้โบนัสหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเพื่อนเพื่อนเป็นพรีเมียมเมมเบอร์เพื่อนเพื่อนก็สามารถไปเลือกได้ครับว่าให้ GDI เนี่ยจ่ายโบนัสก้อนนี้เข้าทาง PayPal ทันทีได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้มันไปเข้าพร้อมคอมมิชชั่นอันนี้สําหรับพรีเมียมเมมเบอร์เท่านั้นนะครับแล้วก็ถัดมาครับโอ้อันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครทาได้นะครับมันจะไม่ใช่แค่เงินรางวัลเท่านั้นแต่มันจะหมายถึง คุณคือสุดยอดของสุดยอดใน GDI เลยครับเพราะสำหรับเจ้า Heavy Heater โบนัสนั้นมีเงื่อนไขง่ายๆดังนี้ครับนั่นคือหากคุณสามารถมี a f f i a t e ใหม่ที่คุณแนะนำโดยตรงได้ถึง1,000ท่านภายใน4สัปดาห์ติดต่อกัน GDI จะจ่ายโบนัสเป็นโบนัสเสริมให้กับเราอีก5,000เหรียญเลยทีเดียวครับแหมเอาเป็นว่าถ้าคุณใจกล้าพอนะครับและคิดว่า จะทำมันจริงๆเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะยากเกินกําลังของมนุษย์เราถูกไหมครับมนุษย์เราทําได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าเราอยากได้มันจริงๆหรือเปล่านะครับแต่เจ้า Heavy h ฮฟวี่ฮ t เตอร์โบนเนี่ยที่ว่ามันสุดยอดแล้วผมจะให้ดูอะไรที่มันสุดยอดกว่าครับนั่นก็คือการได้เป็น Master a ์แอฟเรียนั่นเองหรือที่เราเรียกว่าตำแหน่ง Infinity o v e r l i อร์เจ้าตำแหน่งน,นี้มีคุณสมบัติอย่างไรคุณสมบัติแบบนี้ครับเพื่อนๆจำไฟเลเวลยูนิเลเวล ได้ใช่ไหมครับาจากปกติเนี่ยเราสามารถทําด้านหน้ากว้างได้ไม่จํากัดอยู่แล้วอยากจะแนะนําเองเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าในชั้นลึกเห็นไหมครับเราจะลึกได้เพียง5ชั้นเท่านั้นถูกต้องไหมครับแต่กับตําแหน่งมาสเตอร์พิเลตนั้นเมื่อเราสามารถค a l ฟายเป็นตําแหน่งนี้ได้มันจะทําการปลดล็อกตั้งแต่ชั้นที่6ลงไปลึกไม่จํากัดจํานวนชั้นเราจะมีสิทธิ์ได้รับไรายได้จากตรงนี้ด้วยอีก 10%อโอ้โหลองจินตนาการกันดูครับว่ามันจะมากมายมหาศาลแค่ไหนเอาแค่5ชั้นเนี่ยก็ทวีคูณกันจนไม่รู้เท่าไหร่แล้วถูกไหมครับแต่หากเป็นมาเตอร์ฟิเลตได้จะเป็นแบบอินฟินิตี้ของแท้เลยครับทั้งหน้ากว้างและด้านลึกในจีเดียเองเนี่ยก็มีคนที่ได้เป็นมาเตอร์ฟิเลอยู่หลายท่านแล้วนะครับแล้วต้องบอกว่าเมื่อเขาสามารถคุริฟายเป็นมาเตอร์ฟิเลได้เนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยก้าวกระโดดเลยครับ ก้าวกรโดดจริงๆนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเป็นมัตเตอร์แอฟเฟคตนั้นก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับมีเงื่อนไขเพียงแค่3ข้อเท่านั้นข้อแรกครับมีทีมงานที่เราแนะนําตรงจํานวน10ท่านที่แอคทีฟหรือคือเลเวลหของเราอะครับที่เราเป็นดิเรก t ีฟอล์ที่เราแนะนําเข้ามาตรงนะครับสิท่านที่แอคทีฟแล้วก็เงื่อนไขที่2ครับมีทีมงานที่คุณแนะนําตรงสามารถทําได้10ท่านเหมือนกับคุณ ตรงนี้หมายความว่าไยงไครับหมายความว่าสมมุตินะครับสิท่านแรกที่คุณแนะนําตรงมาที่เป็นเลเวลหนึ่งของคุณนะครับทั้ง10ท่านนี้สามารถทําได้เหมือนคุณคือ10บแตกสิบนะครับสิคูณสิเขาถึงจะนับเข้าเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขที่2ไม่ใช่เลเวล2 100ท่านอย่างที่คิดนะครับไม่ใช่นะครับต้องเป็น10บแตกสิอันนี้ทําความเข้าใจตรงกันนะครับและเงื่อนไขที่3ครับมีทีมงานที่แอคทีฟรวมทั้งหมด5ชั้นเท่ากับ5,000ท่านโอ้โห มองดูแล้วไม่น่าใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับถ้าเราสามารถทำตามเงื่อนไขในข้อ1ได้ก็คือมี10 Active ถูกไหมครับแล้วก็ในเงื่อนไขข้อที่2ก็คือเป็น10แตก10ได้ไอข้อ3มเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆลองคำนวณดูครับถ้า5ชั้นจริงแล้วเป็น10แตก10ขึ้นมา5ชั้นจริงๆแค่แตกไปถึงชั้นที่4เนี่ยมันก็เกิน5,000แล้วครับและเพื่อนก็จะได้รับรายได้แบบ Infinity o v e r l i อร ที่เป็นตำแหน่งของมาเตอร์ i l i เ t ตปลดล็อกตั้งแต่ชั้นที่6กลงไปไม่จำกัดจำนวนชั้นเห็นไหมครับเงื่อนไขแค่3ข้อไม่มีอะไรยากเลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นมาเตอร์เอเฟตกันบ้างหรือเปล่าถ้าตั้งไว้แล้วก็เรามาเดินบนเส้นทางเดียวกันได้เลยครับสำหรับผมเองผมก็ตั้งเป้าที่จะเป็นมาเตอร์เอเฟตเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราสามารถเป็นมาเตอร์เอเฟตเราจะมีรายได้ไหลเข้ามามากมายขนาดไหน ตลอดชีวิตของเราและสําหรับช่องทางไรายได้สุดท้ายของเราครับนั่นก็คือพรีเมียมคอมมิชชั่นนั่นเองหวังว่าเพื่อนๆยังคงจำไฟล์เลเวลอยู่ใเลเวลได้ใช่ไหมครับเราจะได้รับคอมมิชชั่น10%หรือก็คือ1เหรียญต่อ1โดเมนคิดแบบง่ายๆนะครับแต่หากเพื่อนมีการอัปเกรดตัวเองเป็นพรีเมียมเมมเบอร์ก็ทําให้เพื่อนๆมีสิทธิ์รับไรายได้มากขึ้นจากเดิมเนี่ย4ถึง14เท่าเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นพรีเมียม แล้วก็ทีมงานติดตัวของคุณก็เป็นพรีเมียมเหมือนกันแทนที่คุณจะได้รับส่วนแบ่ง1เหรียญคุณก็จะได้รับเป็นส5ห้าเหรียญทันทีครับแล้วก็ในชั้นที่2ถึง5เนี่ยคุณก็จะได้รับเพิ่มเป็นห้าเหรียญเห็นไหมครับตามตารางที่เขาให้ดูทั้งนี้นะครับเงื่อนไขในการรับรายได้แบบนี้ก็เฉพาะคนที่เป็นพรีเมียมเท่านั้นนะครับหากคุณเป็นพรีเมียมแต่ดาวไลน์ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้น1 2 3, 5, ึ่งสี่ห้าเนี่ยเป็นเบสิกคุณก็จะได้รับแบบเดิมครับคือ1เหรียญเหมือนกันแต่่หากกเเป็็นนพรีมีมมยทัั้งคคูะะบจ นี่เลยครับเข้าเงืินไขาย15เหรียญ5เหรียญ5เหรียญตรงนี้เลยนะครับเอาล่ะผมคิดว่าความรู้ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทําให้เพื่อนๆสามารถมองเห็นภาพใหญ่ๆของธุรกิจนี้ได้ไม่มากก็น้อยแล้วมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราจะสร้างธุรกิจอย่างยังย่งยืนมีการแตกขยายขององค์กรแบบทวีคูณและรับรายได้ไปตลอดชีวิตแทนที่จะวิ่งหาโอกาสไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตผมคิดว่าทุกท่านคงมีคําตอบอยู่ในใจแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงเราทีมงานทเวนตี้ตัวมิเนนก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสําเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้สําหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เพื่อนมานั่งรับชมรับฟังกันแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ